ครับเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดนะครับ เกี่ยวกับแนวทางการแก้หนี้นะครับ เพื่อให้ชีวิตได้ไปต่อนะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อหาก็ผมขอ อ่าประชาสัมพันธ์หนังสือเปลี่ยนชีวิตการลงทุนด้วยการลงทุนแนว วี อาร์ Habit นะ เป็นหนังสือที่ผมเขียนเองนะ ก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือหรือไม่ก็ search ในอินเทอร์เน็ต นะครับ ชื่อนายแว่นลงทุนหนังสือนะอ่าก็จะขึ้นมานะนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนเพจก็เลี้ยงกาแฟกันนะครับ เดือนละห้าสิบบาท นะครับ หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หรือว่าติดตามที่ Discord ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็แนวทางแก้หนี้เพื่อให้ชีวิตได้ไปต่อนะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าช่วงนี้ผมจะ คล้ายๆว่าไม่ไม่ได้ เทรดหุ้นละนะครับ แล้วก็ผมก็จัดพอร์ตไปเรียบร้อยละ นะครับ เพื่อที่จะมีหุ้นในสัดส่วนที่ลดลงนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะอุทิศเวลาในการที่ว่าจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ การที่บริหารจัดการเงินนะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ย สำหรับคนที่กำลังมีปัญหานะ สามารถที่จะพลิกชีวิตขึ้นมาได้นะ ตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในโซนของการแก้ปัญหาพวกนี้แหละ นะ พอผ่านพ้นไปได้แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะมาดูกันนะ กรณีแรกเป็นหนี้สี่ล้านขายตึกแถวได้หกล้านปิดหนี้นะ อันนี้เป็นกรณีของคุณพ่อผมเองนะ แต่ว่าสุดท้ายพ่อผมไม่ได้เลือกทางนี้นะ ผมพ่อผมเลือกเอาตึกไปปล่อยเช่านะ แต่ใช้ระยะเวลาเป็นสิบปีกว่าจะปลดหนี้หลังจากนั้นนะแต่ถ้าเขาทำตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นหนี้อยู่สี่ล้านบาทนะ ผมก็เพิ่งทราบเนาะ ทีเนี้ยเขาก็ประกาศขายตึกแถวที่เขา ใช้ทำมาหากินเนี่ยแหละ ปรากฏว่ามีคนมาขอซื้อหกล้านกว่าบาทนะ ซึ่งถ้าตอนนั้นเนี่ยเขาขายไปนะ เขาก็จะสามารถปิดหนี้สี่ล้านกว่าบาทหมดเป็นศูนย์เลยนะ แล้วก็ยังมีเงินเหลืออีกสักสองล้านกว่าบาทนะครับ ก็ทำให้ชีวิตเนี่ยสามารถไปต่อได้นะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพ่อผมไม่ได้เลือกวิธีนี้ก็คือเลือกที่จะ อ่า ทำทำอาชีพต่อแล้วก็บ้านตึกเนี่ยปล่อยเช่าไปนะ แล้วก็ทำ อาชีพ ตอนนั้นผมพ่อผมเป็นกรรมกรรับจ้างแบกหาม ไม่รับจ้างแบกหาม คือแบกหาม อ่าสินค้าของเขาเองอ่ะเป็นกรรมกรอย่างหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็ ทำให้เขาผ่านมาได้ผ่านไปเวลาเป็นสิบสิบปีค่าเช่าตึกแถวนะทำให้เขาปลดหนี้ปลดสินได้ตอนอายุหกสิบนะหกสิบ คือการเป็นหนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นหนี้ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราแล้วล่ะ แล้วพ่อผมเป็นหนี้นอกระบบด้วยนะคือไม่ได้ไม่ใช่หนี้นอกระบบทั้งหมด แต่ว่าบางส่วนเป็นหนี้นอกระบบ มันก็สามารถผ่านมาได้ ถ้าเรา ไม่ยืนขาตายแล้วกันนะ ถ้าเรายืนขาตายเราก็จะถูกปล่อยให้ยึดบ้านยึดรถอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่า มันง่ายไปหน่อยนะ เราเราต้องสู้นะอ่ะอันนี้คือกรณีแรกนะครับ กรณีที่สองคือเป็นหนี้รถมือ มือสองหนึ่งแสนบาทนะนำรถไปจำนำทะเบียนแล้วได้เงินมาสองแสนนะอ่าเขาก็อาจจะแบบไปออกรถเต็นท์มือสองนี่เป็นเป็นเคสกรณีของ เพื่อนผมนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะเขาก็ซื้อรถมือสองมาคันนึงใช้เงิน หนึ่งแสน บาทนี่แหละนะ อ่าเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทแล้วเขาก็ไปผ่อนกับไฟแนนซ์อะไรต่างๆเนาะทีนี้ปรากฏว่าเขาเริ่มส่งไม่ไหวไงพอเขาส่งไม่ไหวปุ๊บ เขาก็เอารถไปจำนำนะ เอาไปจำนำโดยที่แบบเดี๋ยวนี้การจำนำนี้มันไม่จำเป็นต้องมีเล่มอะไรจริงก็ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ตรงเนี้ยที่เขาบอกเล่าให้ผมฟังมานะครับเขาก็จำนำได้มา สองแสน เขาก็เอาเงิน หนึ่งแสน เนี่ยไปปิดหนี้เก่าเลย นะทำให้เขามีเงินสภาพคล่องในตัวด้วย สองแสน แล้วเขาก็ต้องผ่อน กับทางจำนำทะเบียนรถอีกทีหนึ่ง ซึ่งการผ่อนต่อเดือนเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจคือผ่อนลดลดลงด้วย นะครับแต่ว่าดอกเบี้ยจำนำทะเบียนรถผมคิดว่าน่าจะสูงขึ้นนะ น่าจะสูงขึ้นแต่ก็ทำให้เขาไม่ถูกยึดรถไง ใช่ไหมเพราะว่ารถที่เขามีเป็นรถที่เขาต้องเชิงพาณิชย์อะที่เขาต้องทำมาหากินต้องใช้ในการทำมาหากินถ้าถูกยึดรถคือจบเลยนะชีวิตจบเขาไม่สามารถเอารถไปขนนู่นขนนี่ขนผักขนปลาอะไรเพื่อที่จะไปทำอาชีพต่อได้เลยไง ใช่ไหมฉะนั้นผมคิดว่าเป็นวิธีที่อาจจะไม่ไม่ดีนักแต่ว่าก็ไม่แย่ดีกว่าเรายืนขาตายให้ รถถูกยึด นะครับพอรถถูกยึดไปเนี่ยตรงนี้ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะไปประมูลพอไปประมูลปุ๊บปรากฏได้ได้เงินไม่พอมูลหนี้เขาก็ พวกนี้ประมูลเขาประมูลเร็วอยู่แล้วล่ะเพราะเขาอยากได้เงินต้นคืนฉะนั้นเงินมันจะไม่ไม่พอค่ารถเหลือ เขาจะมาเก็บกับเราต่อแต่ว่าการที่ธนาคารอาจจะบอก คือรถจบหนี้อะไรเงี้ยธนาคารอ่าเป็นนโยบายอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะตรงเนี้ยผมทำให้คิดว่าคนที่เขาจะปล่อยกู้รถอ่ะ เขาไม่กล้าปล่อยนะถ้าคืนรถจบหนี้นะเขาจะไม่กล้าปล่อยเพราะว่าเอ้ยคืนมาเขาขาดทุนไงธนาคารขาดทุนแบบนี้ธนาคารจะไม่กล้าปล่อยมันก็จะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้รถมันขายได้น้อยลงนะอันนี้ฝากเป็นข้อคิดละกันแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตามที่ผมพูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากรณีเนี้ยเป็นกรณีที่ ผมรับฟังมาอีกทีจากเพื่อนที่ต่างจังหวัดนะก็ลองไปปรับใช้ดูนะว่า อาจจะไม่ใช่วิธีการที่ดีหรอกแต่ว่ามันทำให้เรายังมีรถใช้อยู่แล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อได้ไงนะ อ่ะกรณีสุดท้ายเป็นหนี้บัตรเครดิตไปขอประนอมหนี้แล้วก็หารายได้เพิ่มเพื่อมาปิด ผมว่ากรณีเนี้ยแพร่หลายเยอะแยะทั่วไปเลยนะซึ่งซึ่งเราต้องผมเชื่อว่านะแต่ผมไม่ผมไม่ได้เป็นหนี้บัตรเครดิตไงแต่ว่าเท่าที่ผมอ่านเคสมาต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเราเดินไปบอกกับทางเจ้าของบัตรเลย ก็คือสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยว่าไอ้ตรงนี้เราไม่ไหวละ นะเราจ่ายขั้นต่ำเริ่มไม่ไหวละทีเนี้ยเราจะขอ ให้เขาช่วยยังไง นะอย่าอย่าอยู่เฉยอย่าอยู่เฉยนะครับหรือว่ามีโครงการคลินิกแก้หนี้อะไรต่างๆนะก็ต้องรีบเข้าไปนะ แล้วก็เราอีกอย่างนึงคืออีกทางนึงต้องหารายได้เพิ่มแต่ว่าเราอย่าไปหารายได้เพิ่มด้วยการลงทุนเพิ่มหรือไปโดนหลอกอีกทีนึงหรือไปหลอกคนอื่น <laughs> หลอกคนอื่นอะไรเงี้ยหรือว่าไปโดนเขาหลอกหรือไปหลอกคนอื่นอย่าทำนะครับไม่คุ้มนะไม่คุ้มเราเห็นเคสหลายๆเคสละทำมาแล้วมันไม่คุ้มเลย มันอาจจะแบบถึงขั้นติดคุกติดตารางอะไรเงี้ยอย่านะ นะครับก็ลองดูนะครับผมก็นำเสนอสามเคสนี้นะเบื้องต้นเท่านี้ก่อนเนาะชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนการเลี้ยงกาแฟกันได้ดูรายละเอียดใต้คลิปหรือว่าเข้าไปที่ Discord Phenomena ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ อาจจะแบบหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีสิบปีนะแต่ถ้าเราผ่านผ่านมาได้เนี่ย มันก็จะไม่มีอะไรแล้วล่ะเหมือนพ่อผมอะหกสิบพ่อผมโล่งเลย <laughs> ตอนนี้มีแต่กระแสเงินสดรับนะเอาเงินไปฝากกินดอกอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นคนละภาพเลยกับสมัยก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ